สวัสดีค่ะทุกคน แวะมาทักทายพูดคุยกันสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีไหม ส่วนกบก็สบายดีแบบเรื่อยๆค่ะทุกคน แวะมาบอกข่าวดีด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้ว ที่เกี่ยวกับสามีกับน้องสามีนะคะ เขามาคุยกันเรื่องของคุณพ่อที่ คุณพ่อสามีกบนะคะ เข้าโรงพยาบาลเนาะ เข้าห้อง ไอ ซี ยู นะคะ เพราะว่า ลื่นล้มนะคะลื่นล้มจากที่สูงนะคะ หัวฟาดนะคะ ก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู มาก็หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ตอนแรกก็ลูกๆคุยกันว่าถ้ามันนานเกินไปอาจจะได้ถอด เอ้ย จะอาจจะได้ถอดออกซิเจนนะคะ ก็อาจจะได้ปล่อยให้คุณพ่อเขาเนี่ยได้นอนหลับไปนะคะ เผอิญว่าวันนั้นหลังจากที่เรากำลังนั่งคุยกันนะคะ นั่งกินข้าวแล้วก็คุยกันไปด้วย น้องชายค่ะ มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ น้องชายเขาก็ส่งวิดีโอมาให้ค่ะคุณพ่อตื่นค่ะทุกคน คุณพ่อลืมตาค่ะ แต่ว่า อาการหลังจากที่ตื่นก็ยังแบบงงงงงวยๆเนาะ แล้วก็เขาก็แก่ด้วย หกสิบ เจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่นอนไปตั้งเดือนหนึ่งก็อาการยังไม่ปกติเนาะ ก็ดีใจค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีที่ที่คุณพ่อเอ่อได้ลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ ได้เห็นภาพแล้วก็โอ้โหทุกคนอึ้งเลยค่ะทุกคน <laughs> ทั้งสองพี่น้องแบบอึ้งเลยค่ะ อึ้งไม่รู้ว่าอึ้งแบบดีใจหรือว่าอึ้งปาฏิหาริย์หรือว่าอึ้ง ในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ พูดถึงท่านแล้วก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้กบก็มีเมนูมาฝากทุกคนเช่นเดิมค่ะ วันนี้กบทำเมนูง่ายๆค่ะ เป็นลูกชิ้นปลาค่ะ ซึ่งเป็นลูกชิ้นที่กบชอบกินมากๆ ชอบกินเล่นๆเลยนะคะ แบบทอดแล้วก็เอามานั่งกินโดยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ชอบกินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ คือเมนูนี้กบหาวิธีทำมานานมากค่ะทุกคน ดัดแปลงมาจากลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ก็ทำมาแต่มันไม่อร่อยมันไม่ถูกใจเท่าไหร่ค่ะ สามีอาจจะบอกว่าอร่อยนะคะ แต่กบก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กบชอบลูกชิ้นปลานี่แหละค่ะที่สุด วันนี้กบก็เลยได้มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็อาจจะทำตามกบก็ได้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าอยู่ในต่างแดนเหมือนกบนะคะ ใครที่ชอบลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็อยากลองทำเองเหมือนกับกบค่ะ เป็นวิธีง่ายๆทำเองได้ที่บ้านนะคะไปทำพร้อมกันกับกบเลยค่ะ วันนี้กบก็พาทุกคนเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะทำเมนูลูกชิ้นปลาค่ะทุกคน เป็นลูกชิ้นทำเป็นลูกชิ้นปลาเส้นก็ได้ ลูกชิ้นเป็นกลมๆก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย แต่กบอ่ะจะทำเป็นลูกชิ้นที่เป็นแท่งยาวๆค่ะ กบชอบแบบนั้นนะคะ เอามาทอดกิน แล้ววันนี้กบก็ใช้ปลาที่มันแช่แข็งแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็กบจะปล่อยให้เขาเย็นอยู่สักพักนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ถึงกับให้มันละลายหมดนะคะ เพราะว่าต้องการเนื้อปลาที่แบบแข็ง เอ้ย เนื้อปลาที่เย็น มันจะทำให้เราปั่นแล้วมันจะเหนียวมีความเหนียวนะคะ ทุกคน ปลาวันนี้กบใช้หนึ่งกิโลนะคะ ส่วนปลาที่กบใช้นี่ค่ะ กบเอาถุงไว้ให้เผื่อทุกคนไปหาดูนะคะ ว่าจะมีเหมือนกบไหม กบใช้ปลาแบบนี้ค่ะ เอามาจากร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านนะคะ ที่เขาแช่แข็งมาแล้วค่ะ ตอนนี้เนื้อปลากบก็เริ่มละลายได้สักเล็กน้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความแข็งอยู่บ้าง แล้วก็มีตัวที่เป็นละลายแล้วก็มี กบจะหั่นเป็นชิ้นเล็กค่ะ เพราะว่าเครื่องปั่นของกบน่ะมันไม่ใช่เครื่องใหญ่ค่ะ ทุกคน มันเป็นเครื่องปั่นเนื้อปั่นผักปั่นพวกเครื่องปรุงธรรมดาค่ะ กบไม่มีเครื่องใหญ่นะคะ กบก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ให้มันเข้าเครื่องเอ่อเครื่องปั่นเราได้นะคะ นี่ค่ะ มันก็ยังมีความเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ทุกคน แต่ข้างในมันละลายแล้วค่ะ แบบนี้ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เนื้อปลาไม่เหมือนกบนะคะ ก็ให้ใส่น้ำแข็งที่เป็นก้อนเล็กๆ น้ำแข็งก้อนเล็กๆ แข็งบดก็ได้ น้ำแข็งอะไรก็ได้นะคะ ที่เครื่องเราสามารถปั่นได้นะคะ มันจะทำให้เนื้อปลาเนี่ยมีความเหนียวค่ะ เวลาที่เราเอาไปปั้นเป็นก้อนนะคะ กบก็เตรียมปลาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะทำเป็นเครื่องปรุงค่ะ กบก็จะใส่พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำเนี่ยแล้วแต่จะชอบเลยนะคะ ว่าจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนนะคะ กบใส่อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสค่ะ จะใส่เป็นผงชูรสก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบใส่ผงชูรส กบก็จะใส่อยู่ที่ช้อน ช้อนกาแฟกบเนี่ยค่ะสองช้อน แบบกะๆเอานะคะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ รสชาติประมาณไหน แล้วก็เกลือค่ะ กบก็จะใส่เล็กน้อยประมาณนี้นะคะ ผงฟูนะคะสองช้อนชาค่ะ ใส่น้ำเปล่าค่ะสามสิบมิลลิลิตร ต่อไปกบก็จะใส่ซอสนะคะซีอิ๊วขาวค่ะตัวนี้แปดสิบมิลลิลิตรค่ะ คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ คนให้ละลายหมดทุกอย่างเลยนะคะ สุดท้ายค่ะน้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่คือเครื่องปรุงที่เป็นน้ำนะคะ ส่วนแป้งกบจะใส่ตอนที่กบผสมเสร็จแล้วค่ะ ใส่ตอนสุดท้ายค่ะแป้ง เดี๋ยวเราจะไปใส่เนื้อปลาค่ะ นี่นะคะ เครื่องปั่นพวกพริกแกง พวกปั่นพริกปั่นกระเทียมของกบนะคะ มันก็แค่สามร้อยวัตต์เท่านั้นนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ได้ใช้เครื่องใหญ่นะคะ ถ้าใครมีเครื่องเหมือนกบเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เครื่องเล็กๆ แต่เราก็ทำลูกชิ้นได้เนื้อออกมาละเอียดด้วยกันค่ะคอยดูนะคะ ในช่วงที่ปั่นกบก็จะเอาน้ำที่เราผสมแล้วนะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ เขาจะได้หมุนได้ปั่นแบบเข้าเครื่อง ถ้าใครมีเครื่องใหญ่มีเครื่องปั่นอยู่แล้วนะคะ ที่มันใหญ่ๆนะคะ ทุกคนใส่พร้อมกันหมดเลยค่ะ ทั้งเนื้อแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะออกมาละเอียดแบบนี้นะคะ มีเครื่องเล็กก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันจะทำหลายครั้งแค่นั้นเองค่ะ ปลากบนี่เย็นมากเลยนะคะ มือจับเนื้อปลานี่แข็งเลยค่ะ หรือถ้าใครจะทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ แบบง่ายๆ ก็คือปั่นเนื้อปลาให้เสร็จแล้ว แล้วก็เอาตัวน้ำซอสเนี่ยไปราด ผสมกัน แล้วก็แบบเอามือนวดนวดผสมกันก็ได้ค่ะ แล้วถ้าใครมาบอกว่า เอ้ยทำไมขั้นตอนมันยุ่งยากจัง มีหลายขั้นตอนนะคะสำหรับกบแล้วมันไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ เพราะว่านี่คือวิถีชีวิตของคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ หรือไม่ก็คนที่เขามีชีวิตอยู่ในหออยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ ไม่ได้มีเครื่องมือที่เหมือนที่เราอยู่บ้านนะคะ มีเครื่องใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ คือมันสามารถลดค่าใช้จ่ายไปได้ แล้วก็ทำให้เราสามารถปรับรสชาติที่เราชอบได้ด้วยค่ะ อยู่ต่างประเทศเนี่ย พวกลูกชิ้นหรือไม่ก็อาหารไทยพวกนี้หายากนะคะ ต่อให้หาได้ก็ราคาแพงค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะ เนื้อปลาของกบนะคะ ซอสของเรานี่ไม่หมดนะคะ ทุกคน เราก็จะผสมต่อเลยค่ะ มันทำได้หลายแบบนะคะ จะใส่ซอสก่อน จะใส่ปลาก่อน หรือจะใส่ หรือจะปั่นปลาเสร็จแล้วก็มาใส่เครื่องทีหลัง คือได้หมดเลยค่ะ ก็จะใส่แป้งค่ะ เป็นแป้งมันนะคะ สามสิบห้ากรัมค่ะ ทุกคนใส่ตอนนี้นะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ นวดค่ะ นวด <laughs> นวดเบาๆค่ะ นวดให้เขาเข้ากัน เนื้อปลาก็ยังเย็นอยู่นะคะ ทุกคน คนให้เขาเข้ากันดีๆ เสร็จแล้วก็จะเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นต่อค่ะ ให้เขาขึ้นตัวอีกสักนิดนะคะ เพราะว่าเรามีผงฟูด้วยเนาะ ว้าว เย็นมือค่ะ ทุกคน เย็นมือมากๆ <laughs> โอ้ยแล้วก็ตอนท้ายตอนที่เราจะมาใส่เอ่อทำเป็นก้อนๆนะคะ กบถึงจะมาใส่ผักอีกทีนึงค่ะ เป็นต้นหอมนะคะ ทุกคน ตอนนี้กบก็จะเอาแรปมาปิดไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือถ้าใครไม่พักก็ได้นะคะ ก็เอาไปนึ่งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาจากตู้เย็นค่ะ ครบเวลาแล้ว ตอนนี้ก็จะคนไล่ลมสักหน่อยนะคะ เหมือนแป้งขนมเค้กเลยค่ะ แล้วก็กบจะใส่ นี่ค่ะ หอม หอมซอยนะคะ ดูก่อนว่ามันจะประมาณไหน เพราะว่าแต่ละครั้งทำก็มีหอมไม่เท่ากันค่ะทุกคน เดี๋ยวมีหอมมากหอมน้อย อันนี้คือหอมมาจากสวนเลยนะคะ กบเก็บมาสดๆจากสวนเราเลยค่ะ น่าจะพอดีค่ะ วันนี้กบจะทำสองแบบนะคะ เป็นแบบกลมๆ เป็นปลาเส้น แล้วก็จะทำเป็นลูกบอลด้วยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการห่อเลยนะคะ บางคนอาจจะใช้ฟอยล์อย่างเดียว หรือว่าบางคนอาจจะใช้เหมือนกบนะคะ ใช้กระดาษไขก่อนค่ะ กระดาษไขที่ทำห่อขนมนะคะ ลองก่อนแล้วก็ค่อยห่อด้วยฟอยล์ค่ะ ถ้าไม่มีกระดาษไขก็ใช้แค่ฟอยล์อันเดียว แล้วก็ทาน้ำมันพืชสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนการเตรียมแล้วนะคะ นี่ก็คือช้อนที่เราจะใช้ตักนะคะ เอาไปจุ่มน้ำก่อนค่ะ จะได้ตักง่ายๆ แล้วมันก็จะได้ไม่ติดเนื้อปลาของเรานะคะ วางไว้ตรงกลางเลยค่ะ ของกระดาษ แล้วก็ปั้นได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาวางไว้ตรงไหนทรงอะไรยังไงนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หนึ่งช้อน จับทั้งสองอันนี้นะคะ ควบไปก่อนค่ะ ครึ่งหนึ่ง อย่างนี้เลย แล้วค่อยทำการดันเขากลับมาหาตัวเอง ให้มันสุดเลยนะคะ ให้มันรู้สึกว่ามันแน่น อืม เห็นไหมคะ ถ้าเรามีกระดาษไขเราก็จะเห็นว่ามันถึงไหน มันแป้นถึงไหนแล้วค่ะ มันแปด มันแป้นถึงไหนละ มันกลมหรือเปล่าอย่างเงี้ย นี่นะคะ แต่งได้ค่ะ ถ้าเป็นกระดาษไขนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการม้วนไปเลยค่ะ กระดาษไขนี่ใส่เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดกันเฉยๆค่ะ เวลาที่เราแกะกระดาษออกมา ตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเขาอยู่ประมาณไหนใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็บิดค่ะ อันนึงบิดไปซ้าย อันนึงบิดไปขวา ให้เป็นเหมือนหมูยอหรือไม่ก็ขนมทอฟฟี่ นี่ค่ะ ทำให้แน่นค่ะ เดี๋ยวเวลาที่เราเป็นนึ่งมันจะได้ไม่แตก ได้แล้วค่ะ กบก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณคืบ คืบเดียวประมาณนี้ กบก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะทุกคน ก็จะทำประมาณนี้นะคะ เนี่ย เขาบอกว่ามันบีบขึ้นประมาณนี้ แล้วก็เอาช้อนเราเนี่ยตักเลยนะคะ ประมาณนี้ เราค่อยไปหยอดใส่ ตอนที่เราหยอดนะคะ ก็อย่าให้น้ำมันเดือดนะคะ ให้เป็นแค่น้ำมีแบบผุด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 ก็พอค่ะ ตอนนี้กบก็ทำการหยอดเสร็จแล้วนะคะ สุกค่ะ ให้เขาฟูขึ้นลอยขึ้นก่อนนะคะ เขาก็เดือดมาได้สักพักแล้วนะคะ ทุกคนลูกใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ก็แน่ใจว่าเขาสุกดีแล้วนะคะ กบก็จะตักขึ้นไปใส่กับน้ำที่เราแช่น้ำแข็งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปนอกน้ำแข็งกันค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือกบไม่ทิ้งนะคะ กบจะทำการนึ่ง นึ่งลูกชิ้นที่มันยาวๆนั้นต่อเลยค่ะ แต่ถ้าใครมีหม้อนึ่งซึ้งนึ่งอะไรพวกนี้ก็นึ่งไปเลยนะคะ แต่ของกบเนี่ยกบไม่อยากเทน้ำทิ้งค่ะ อยากใช้อันเดียวต่อไปเลยแล้วก็ล้างทีเดียวนะคะ ใช้ตัวนี้นึ่งไปเลยค่ะ นึ่งไฟก็อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ ให้น้ำมันเดือดแค่ผุดๆนะคะ มันจะได้ไม่แตกค่ะ มันก็สุกแล้วแหละค่ะ เราก็เลยชิมได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะคะ อันนี้ผ่าให้ดูข้างในเฉยๆค่ะ ประมาณนี้เนาะ ใครจะกินแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ หอมต้นหอมด้วย เอาไปทอดกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลูกชิ้นของกบนะคะ ตอนนี้ก็ทอดลูกโตๆค่ะทุกคน เอามาหั่นรสชาติอร่อยถูกใจมากเลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของกบค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย